สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลากรสเรื่องเล่า ชุด กฎแห่งกรรม วันนี้พบกับเรื่อง ผลแห่งการจาบจ้วงคิดร้าย ต่อพระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ เรียบเรียงจากอัตตประวัติของพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม หลวงปู่คำดี ปภาโส เป็นศิษย์สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต อีกรูปหนึ่ง วิถีทางธรรมของท่าน ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นกระทำความเพียร อย่างยอมตายถวายชีวิต หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านผ่านพบประสบมา ยิ่งทำให้ตระหนักแน่แก่ใจตนว่า การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ เป็นความทุกข์อันยิ่งแล้วของการมีชีวิต เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่คำดีประสบพบเห็นคือ การได้ประจักษ์ถึงโทษของกิเลส ซึ่งชักนำให้มนุษย์ผู้โง่เขลาต้องพบกับความพินาศของชีวิตอย่างไม่ควรเป็น ครั้งนั้นพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม กับพระมหาปิ่น ปัญญาพโล ไปพักปฏิบัติธรรมที่ป่าช้าบ้านเหล่างา โดยมีหลวงปู่คำดีอยู่ในคณะของท่านด้วย พระอาจารย์สิงห์ปรารภว่าควรจะทำการล้างป่าช้าบ้านเหล่างาสักครั้ง และก่อนทำพิธีล้างป่าช้า ควรติดต่อขอความร่วมมือจากญาติพี่น้องของผู้ตาย ซึ่งฝังศพอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ ขณะนั้นมีศพหญิงสาวผู้หนึ่ง เพิ่งถูกนำมาฝังที่ป่าช้าบ้านเหล่างาได้เดือนเศษเศษ หญิงสาวผู้นี้มิได้เสียชีวิตตามปกติ คือเจ็บไข้ได้ป่วยตาย หากเธอมีเจตนาฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอ ในว่าผิดหวังเรื่องความรัก อกหักหัวใจสลายทำนองนี้ พระอาจารย์สิงห์จึงให้หลวงปู่คำดีไปติดต่อขออนุญาตพ่อแม่ของหญิงสาวผู้ตาย ขุดศพขึ้นมาทำพิธีฌาปนกิจได้หรือไม่ หลวงปู่คำดีก็ไปติดต่อพ่อแม่ผู้ตายและก็ได้รับอนุญาต จากนั้นพระอาจารย์สิงห์ พระอาจารย์มหาปิ่นจึงได้กำหนดวันทำการล้างป่าช้าบ้านเหล่างา ในวันนั้นมีชาวบ้าน บ้านเหล่างาทุกหลังคาเรือนมาช่วยกันอย่างพร้อมเพรียง ขุดโครงกระดูกขึ้นมา แล้วก็ทำฌาปนกิจเผาจนหมด มีการทำบุญและเจริญพระพุทธมนต์ตามพิธีทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ตายทั้งหลาย หลังจากพิธีกรรมทางศาสนาผ่านไปแล้ว ชาวบ้านได้อาราธนาพระอาจารย์สิงห์แสดงพระธรรมเทศนาด้วย ซึ่งท่านก็รับนิมนต์และกล่าวแก่ญาติโยม ชาวบ้านที่มาชุมนุมณที่นั้นว่า ถ้าอยากฟังเทศน์ฟังธรรม อาตมาก็จะแสดงให้ได้รับฟังโดยทั่วกัน แต่ขอให้นั่งลงเป็นที่เรียบร้อย สงบสำรวมกายวาจาใจ รับฟังสารประโยชน์จากพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านทั้งหลายต่างก็ยอบนั่งเป็นที่เรียบร้อย เว้นแต่คนวัยหนุ่มกลุ่มหนึ่ง มีอยู่ด้วยกัน สี่ถึงห้า คน ยังยืนปั้นปึ่งเป็นสง่า แสดงท่าทางไม่แยแสสนใจ ไม่ยอมรับนับถือพระป่า เช่นพระอาจารย์สิงห์ แม้พระอาจารย์สิงห์จะกล่าวเตือนถึงสามครั้งสามครา คนกลุ่มนั้นก็ยังยืนวางท่าเช่นเดิม ด้วยเหตุนี้พระอาจารย์สิงห์จึงจำต้องวางใจเป็นอุเบกขา พระออกไปเดินจงกรมในป่าไม่แสดงพระธรรมเทศนาใดๆ เนื่องจากมีผู้ขวางทางธรรมซึ่งซึ่งหน้า เมื่อพระอาจารย์สิงห์เดินหายไปเฉยๆ ชาวบ้านซึ่งไม่รู้สาเหตุ พากันวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซด ส่วนกลุ่มหนุ่มกลุ่มนั้นเป็นคนบ้านโนนทัน ในว่าเป็นนักศึกษากลับมาเยี่ยมบ้าน ถือว่าพวกตนมีการศึกษาสูงกว่าชาวบ้าน แทนที่จะสำนึกรู้ตัวว่าแสดงกิริยาหยาบกระด้างไม่สมควรแก่กาลเทศะ กลับยโสโอหังหนักเข้าไปอีก คนหนึ่งในกลุ่มพูดออกมาดังๆว่า พระรูปนี้มันจะวิเศษวิโสมาจากไหน เราเคยใกล้ชิดกับพระระดับท่านเจ้าคุณมานักต่อนักแล้ว แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชก็เข้าเฝ้ามาแล้ว ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง หลวงปู่คำดีได้ยินเขาพูดเช่นนั้น รู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง ท่านจึงเลี่ยงออกไปตามหาพระอาจารย์สิงห์และพบท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็เข้าไปกราบเรียนว่าคนกลุ่มนั้นพูดเช่นไรบ้าง พระอาจารย์สิงห์กล่าวว่า เราต้องการทรมานความทิฏฐิมานะของพวกเขา คนเราหากหลงว่าตัวเองฉลาด คนอื่นโง่ ก็เท่ากับเห็นผิดเป็นชอบ เราจึงต้องวางเป็นอุเบกขาเสีย ถึงเทศนาอย่างไร คนประเภทนี้ก็ไม่ฟังเราหรอก มิหนำซ้ำ เขาจะดูหมิ่นดูแคลน ทำลายพระธรรมของพระพุทธเจ้าอีกด้วย พระอาจารย์พูดแค่นี้ก็เดินจงกรมต่อไป ไม่กล่าวถ้อยคำอื่นใดอีก หลวงปู่คำดีจึงต้องถอยห่างออกมา หลังจากกลุ่มคนหนุ่มผู้ทรนง ว่าตนมีการศึกษาสูง มีภูมิรู้ เหนือกว่าพระคร่ำครึบ้านนอก กลับไปบ้านโนนทันแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมเลิกจ้วงจาบหยาบคาย ต่อพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เที่ยวพูดจาดูถูกดูแคลน พระอาจารย์สิงห์โดยใช้วาจาส่อเสียด ให้ร้ายท่านต่างๆนานา เป็นที่สนุกปาก มิหนำซ้ำยังยุยง ไม่ให้ใส่บาตรพระธุดงค์กรรมฐานที่มาอาศัยป่าช้าบ้านเหล่างาปักกลดบำเพ็ญธรรม การกระทำของบุคคลกลุ่มนี้ นับเป็นการก่ออกุศลกรรมครบถ้วน ทั้งกายวาจาใจ ด้วยเจตนาให้ร้าย ต่อพระภิกษุผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ พลังแห่งอกุศลกรรมครั้งนี้ จึงรุนแรงเกรี้ยวกราดอย่างยิ่ง อีก สี่ห้า วันต่อมา บุคคลกลุ่มนี้ก็เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรง เนื่องจากอาหารเป็นพิษและเสียชีวิตไล่เลี่ยกันหมดทุกคน การตายอย่างรวดเร็วและพร้อมเพรียงของคนกลุ่มนี้ ทำให้ชาวบ้านโนนทันและชาวบ้านเหล่างาคิดตรงกันเชื่อเหมือนกันว่าสาเหตุแท้จริงที่ความตายมาพรากชีวิตคนเหล่านี้ไปจากโลกมนุษย์ด้วยวัยอันไม่สมควร คงเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากพลังจากอกุศลกรรมหรือกรรมชั่วอันเนื่องจากมีจิตมุ่งมั่นประทุษร้ายถึงขั้นพยายามกลั่นแกล้งการบำเพ็ญธรรมของพระภิกษุซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ นับแต่นั้นชาวบ้านโนนทันและชาวบ้านเหล่างาต่างมีสำนึกหวาดเกรงเรื่องบาปกรรมยิ่งกว่าเดิมเป็นทวีคูณ ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทมักง่ายเช่นการก่อนเนื่องจากอุทาหรณ์จากการตายของบุคคลกลุ่มนั้นเป็นแบบอย่าง เรื่องของการจาบจ้วงคิดร้ายต่อพระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์อีกเรื่องหนึ่งนี้เรียบเรียงจากชีวประวัติของหลวงปู่เทศเทพรังสี ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศเทพรังสีจาริกธุดงค์สู่ภาคใต้พร้อมหมู่คณะเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ประสบพบเห็นเหตุการณ์เลวร้ายที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นโดยบุคคลผู้ที่เป็นพุทธสาวกด้วยกัน ครั้งนั้นหลวงปู่เทศเทพรังสีเป็นหัวหน้าคณะพร้อมกับพระอาจารย์มหาปิ่นชลิโต พระอาจารย์คำพองติสโส หลวงปู่เหรียญวรลาโภพระอาจารย์สุวัตสุวโจ หลวงปู่บุญสนหลวงปู่อ่อนหลวงปู่บัวพาและพระภิกษุสามเณรอีกจำนวนหนึ่งรวมทั้งชีปะขาวคือฆราวาสผู้ใคร่ในธรรมรักษาศีลแปดนุ่งขาวห่มขาว จาริกจากอีสานสู่ดินแดนภาคใต้ด้วยการเดินเท้าไปเรื่อยๆ คณะพระธุดงค์กรรมฐานภายใต้การนำของหลวงปู่เทศไปถึงจังหวัดสงขลาได้พักอยู่ที่วัดควนมีดก่อนแล้วจึงต่อไปยังจังหวัดพังงา สองจังหวัดนี้ไม่มีพระสงฆ์คณะธรรมยุตอยู่เลย ท่านพระอาจารย์เทศปรารภว่าควรจะหาที่สร้างวัดธรรมยุตขึ้นบ้างเพื่อให้เป็นที่พึ่งของพระสายปฏิบัติซึ่งจาริกธุดงค์มาทางใต้ในอนาคตต่อไป ท่านจึงแสวงหาสถานที่เพื่อสร้างวัดเรื่อยมา ชาวใต้สมัยนั้นไม่คุ้นชินกับพระป่าสายธรรมยุตเห็นพระธุดงค์เข้าไปพักในป่าช้าฉันในบาตรเพียงมื้อเดียวปราศจากอัฐบริขารอำนวยความสะดวกใดๆก็ออกจะแปลกใจ ขณะเดียวกันเมื่อเห็นการวางตัวสงบสำรวมเคร่งครัดในพระธรรมวินัยไม่มีเครื่องของขลังและพระเครื่องแจกจ่ายหรือให้เช่าบูชาความศรัทธาก็เริ่มเกิดขึ้นและแผ่ขยายเป็นวงกว้างออกไปเรื่อยๆความศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อพระป่าสายปฏิบัติกลับเป็นเหตุให้พระเจ้าถิ่นเกิดความไม่พอใจ ต้องการขับไล่พระธุดงค์คณะนี้ไปให้พ้นพื้นที่ท้องถิ่นของตนจึงได้กระทำทุกวิถีทางที่จะบีบคั้นกดดันให้พระป่าทนอยู่ต่อไปไม่ไหว นักบวชเจ้าถิ่นจำนวนหนึ่งถูกครอบงำด้วยมิจฉาทิฏฐิ ตกเป็นทาสโทสะโมหะ จนสติปัญญามืดบอด ถึงกับยุแย่ชาวบ้าน ให้ต่อต้านและประทุษร้ายพระธุดงค์ ซึ่งเป็นพระจากภาคอีสานเกือบทั้งหมด พร้อมกันนั้นตัวเองก็โดดลงไปแสดงความเป็นปรปักษ์อย่างเปิดเผยชัดแจ้ง บุคคลเหล่านั้นกล่าวได้ว่าเป็นเพียงอาศัยเรียกตัวเองว่าพระภิกษุโกนหัวห่มผ้าเหลืองเท่านั้นก็ว่าได้ นักบวชเจ้าถิ่นถึงกับปลุกระดมชาวบ้านมิให้ใส่บาตรพระธุดงค์ ชาวบ้านบางกลุ่มก็คล้อยตามไม่ยอมเกื้อกูลสงเคราะห์พระป่าตามคำยุแย่ ชาวบ้านบางกลุ่มไม่เห็นด้วย มีความเห็นว่าการกระทำเช่นนั้นไม่ถูกต้องผิดวิสัยชาวพุทธจึงไม่ยอมปฏิบัติตาม เมื่อกดดันบีบคั้นพระป่าไม่สำเร็จ ก็บังเกิดโทสะจนระงับยับยั้งเอาไว้ไม่ได้ ถึงกับลงมือกระทำร้ายซึ่งซึ่งหน้า โดยส่งพรรคพวกแอบซุ่มริมทาง ขว้างปาก้อนหินเข้าใส่ จนพระเณรหลายรูปหัวแตกหัวโน แค่นั้นยังไม่หนำใจ เวลาพระธุดงค์ออกเดินบิณฑบาต พระเณรที่เดินตามหลัง ปิดท้ายขบวน จะถูกเตะขาพับถึงล้มกลิ้ง บาดกระเด็นอย่างน่าอนาถ พระอาจารย์เทศและพระอาวุโสต้องคอยเตือน คอยอบรมให้พระเณรคณะของท่าน ใช้ขันติความอดทน เป็นที่ยึดเหนี่ยว เจริญพรหมวิหาร แผ่เมตตาอย่าให้บกพร่อง แม้เขาจะทำร้าย หรือเอามีดเอาอาวุธ มาฆ่าเสียให้ตาย ก็จงยึดมั่นอยู่ในความเมตตา จนถึงลมหายใจสุดท้าย การวางเฉยไม่โต้ตอบสวนกลับ ต่อการกระทำชั่วใดๆ ของพระธุดงค์กรรมฐาน แทนที่จะทำให้ผู้มีจิตใจต่ำทราม เกิดความสำนึกระลึกได้ ถึงความผิดความถูก กลับกลายเป็นชนวนเหตุ ให้บันดาลโทสะหนักเข้าไปอีก คราวนี้ ถึงกับยุยงให้ฆราวาสพรรคพวกของตน แอบไปเผากุฏิเครื่องมุงบางที่ทำอย่างหยาบๆและสมถะในป่าช้า เวลาพระเณรออกไปบิณฑบาตจนมอดไหม้เหลือแต่ตอ กุฏิที่ญาติโยม ผู้ซึ่งเลื่อมใสศรัทธา พระปฏิบัติคณะนี้ช่วยสร้างให้เป็นเพิงพัก มีแค่หลังคาและฝากุฏิสามด้าน ส่วนพื้นก็ยกขึ้นมาเป็นแคร่ พออาศัยนั่งเจริญภาวนาและบังแดดบังน้ำค้างเท่านั้น เมื่อถูกไฟเผาจึงลุกไหม้ไม่มีเหลือ แม้แต่กุฏิพระอาจารย์เทศ เทพรังสีก็ถูกเผาวอดวายไปด้วย กระทำกันถึงเพียงนี้ พระธุดงค์กรรมฐานก็ยังสงบเสงี่ยมนิ่งเฉย ไม่โต้ตอบใดๆทั้งสิ้น และก็ไม่ยอมถอนกลดหนีตามที่พระเจ้าถิ่นกลุ่มนี้ต้องการ เมื่อฝ่ายพระปฏิบัติไม่มีปฏิกิริยาสะท้อนกลับ อีกฝ่ายก็ยิ่งมีโทสะกำเริบกล้า สติสัมปชัญญะ ประหนึ่งดับสลาย หิริโอตตัปปะ ความละอายความเกรงกลัวต่อบาป ก็สูญหายไปไม่มีเหลือ คราวนี้ถึงกับร่วมมือกับฆราวาสซึ่งเป็นพวกพ้อง วางยาพิษใส่ไว้ในอาหาร แล้วนำอาหารนั้นไปใส่บาตรด้วยเจตนา หมายสังหารพระปฏิบัติให้ถึงแก่กรรมมรณภาพทั้งคณะ แต่พระป่ากรรมฐานรู้ว่าอาหารมียาพิษจึงหลีกเลี่ยงไม่ฉันเสีย เจตนาเลวร้ายที่พุ่งเป้าเข้าใส่พระธุดงค์กรรมฐานศิษย์สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ถูกตั้งรับและต้านทานไว้ด้วยความดี ซึ่งประกอบด้วยการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงตามพระธรรมวินัยตลอดมา ความเลวร้ายซึ่งได้รับการตอบโต้ด้วยการให้อภัยและเมตตา เริ่มแสดงผลให้ญาติโยมชาวบ้านสามารถแยกแยะและมองเห็นความผิดถูกได้ชัดเจน ความเลื่อมใสศรัทธาต่อคณะพระธุดงค์กรรมฐานก็ยิ่งเพิ่มพูนและแผ่กว้างออกไปทุกที ตลอดเวลาที่พระป่าสายธรรมยุตภายใต้การนำของพระอาจารย์เทศ เทพรังสี ถูกเบียดเบียนรังแกอย่างรุนแรง ไม่สามารถพึ่งพาพระเถระของจังหวัดได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าคณะจังหวัดพังงาในสมัยนั้น ยังช่วยกดดันให้คณะพระธุดงค์กรรมฐานออกไปจากพื้นที่อีกแรงหนึ่ง มีการรายงานไปยังกระทรวงศึกษาธิการด้วยข้อหาว่าเป็นพระจรจัด เมื่อศึกษาธิการอำเภอมาตรวจสอบใบสุทธิด้วยตัวเองก็ไม่พบความผิดตามข้อหาใดๆ จึงทำอะไรไม่ได้ การกลั่นแกล้งรังแกจากเจ้าถิ่นเป็นไปทุกรูปแบบ แม้กระทั่งไปว่าจ้างหญิงเสเพลมาคอยจ้องไล่กอดพระภิกษุที่ท่านกำลังเดินจงกรมหรือกำลังนั่งสมาธิในที่เปลี่ยวอันสงบสงัด เพื่อต้องการให้ท่านอาบัติหน้ามืดขั้นปาราชิก ทำให้พระธุดงค์ต้องคอยระมัดระวังตัวอย่างมาก ไม่กล้าออกมาเดินจงกรม ได้แต่นั่งเจริญภาวนาอยู่แต่ในกุฏิเพิงพักอย่างเดียว พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้เป็นสัจธรรมว่าผู้ทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น อีกไม่นานต่อมาผู้ที่ประกอบอกุศลกรรม คือกรรมชั่วทั้งหลายซึ่งมีทั้งสมณะและคฤหัสถ์ก็ถึงวาระอันต้องเผชิญกับผลกรรมของตนอย่างทันตาเห็นโดยทั่วหน้ากัน นักบวชผู้ที่มีเจตนา เอายาพิษยาสั่งใส่ในอาหารแล้วให้คนนำไปใส่บาตรมุ่งหมายปลิดชีวิตพระธุดงค์ทั้งคณะ กระทั่งญาติโยมชาวใต้ด้วยกันถึงกับออกปากติเตียน ว่าเป็นพระที่มีนิสัยจิตใจเหี้ยมโหดยิ่งกว่าเสือ เกิดฉันอาหารเป็นพิษเข้าไป เมื่อพิษกำเริบก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด และมีเลือดทะลักออกมาทางจมูกปากและทวารหนักทวารเบา เป็นลิ่มๆ ได้รับความเจ็บปวดทรมาน ไม่นานก็สิ้นใจตายในสภาพน่าอนาถ คฤหัสถ์คนที่ลอบเข้าไปเอาไฟเผากุฏิหลวงปู่เทศและพระเณร เกิดไฟไหม้บ้านตัวเองทรัพย์สินเงินทองที่เก็บงำไว้ในบ้านถูกไฟเผาผลาญหมดเกลี้ยง ตัวเองโศกเศร้าเสียใจกระทั่งกลายเป็นคนวิกลจริตพูดจาพร่ำเพ้อไม่รู้เรื่องรู้ความ ภิกษุที่ยุยงไม่ให้ชาวบ้านใส่บาตรพระธุดงค์พูดจายั่วยุให้ชาวบ้านทำร้ายพระธุดงค์จัดการไปว่าจ้างหญิงเสเพลมาปล้ำพระกำลังเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิในที่สงัดทำให้พระธุดงค์ไม่กล้าออกจากกุฏิ ภิกษุเหล่านี้ฉันอาหารเป็นพิษเข้าไปแล้วอาเจียนออกมาเป็นเลือดมรณภาพด้วยความทุกข์ทรมานหมดทุกรูป ภิกษุรูปหนึ่งแอบอยู่ข้างทางใช้ก้อนอิฐก้อนหินขว้างปาพระธุดงค์ขณะออกบิณฑบาตนอกจากนั้นยังแซงเดินตามหลังพระเณรที่อยู่ท้ายขบวนแล้วฉวยโอกาสเตะขาพับจนล้มกลิ้งบาดหลุดกระเด็น ต่อมาภิกษุรูปนี้ถูกรถยนต์ชนและถูกล้อทับศีรษะจนกะโหลกแตกเป็นเสี่ยงๆมรณภาพในสภาพสยดสยองผลแห่งกรรมชั่วที่ปรากฏแก่ผู้กระทำกรรมชั่วเรียงลำดับไปอย่างทันตาเห็นได้ทำลายขวัญแนวร่วมที่ต่อต้านคณะพระธุดงค์จนเกิดความขยาดขลาดกลัวกันทั่วหน้าไม่มีใครกล้ากระทำการใดๆอันรุนแรงร้ายกาจอีกเพราะรู้เห็นโดยทั่วกันแล้วว่าผลแห่งกรรมชั่วนั้นมีจริงๆและปรากฏขึ้นจริง ในที่สุดการบีบคั้นกดดันก็หมดสิ้นไป เปิดทางให้พระอาจารย์เทศเทพรังสีและคณะของท่านดำเนินการอบรมสั่งสอนการปฏิบัติกรรมฐานให้แพร่หลายต่อไป ตามจุดประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ และสามารถสร้างวัดธรรมยุตในสามจังหวัดภาคใต้คือภูเก็ตพังงา กระบี่รวมแล้วได้ถึงสิบเอ็ดวัดนี่แหละ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของหลากรสเรื่องเล่าด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ